เปิดชายแดนแล้วก็พอจะทำให้เศรษฐกิจกลับมาคึกคักมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการเดินทางข้ามแดนตอนนี้สามารถทำได้อย่างสะดวกแล้วครับ จากจังหวัดหนองคายเมื่อสักครู่ผมชวนคุณผู้ชมแบกเป้ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งไปยังฝั่งประเทศลาวครับ ซึ่งทุกวันนี้เปิดรับนักท่องเที่ยวเต็มที่นะครับ ถ้าฉีดวัคซีนครบโดสแล้วไม่ต้องกักตัวไม่ต้องตรวจโควิด สิบเก้า การข้ามสะพานนั้นก็มีรถบัสให้บริการนะครับ คนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองส่วนบรรยากาศที่เวียงจันทร์ตอนนี้ผู้คนครับเริ่มออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วครับ แม้จะต้องเผชิญกับเรื่องของเงินเฟ้อและราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ขณะที่ตามสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอย่างเช่นธาตุหลวงอาจจะยังไม่ค่อยคึกคักมากนักนะครับ เท่าที่ผมได้คุยกับพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่ามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากช่วงเดือนก่อนหน้านี้โดยเฉพาะคนไทยแต่ที่กำลังเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวและเป็นความหวังกระตุ้นเศรษฐกิจของลาวในช่วงนี้ ก็คือการเปิดรถไฟลาวจีนครับ ที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว ด้วยเส้นทางที่ผ่านเมืองสำคัญสำคัญอย่างเมืองวังเวียงนะครับ แล้วก็หลวงพระบาง และยังช่วยลดระยะเวลาในการเดินทาง คือจากเดิมเนี่ยต้องนั่งรถกัน สิบ ชั่วโมงนะครับ จากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางตอนนี้เหลือเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นดูจากแผนที่นี้จะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ สีเหลืองก็คือทางรถ สีแดงนั่นคือทางรถไฟเหลือ สอง ชั่วโมงครับ ตอนนี้ทำให้เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะคนไทยให้อยากไปลองสัมผัสกันอยู่ไม่น้อย และผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ จุดเริ่มต้นการเดินทางของผมคือสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทร์ครับ ซึ่งในอนาคตอาคาร โอ อาร์ จุผู้มาใช้บริการได้กว่า สองพันห้าร้อย คนในเวลาเดียวกันแห่งนี้ จะเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางรางแห่งใหม่ของประเทศลาวครับ ผมเดินทางด้วยรถไฟ อี เอ็ม ยู ลาวจีน ที่เพิ่งเปิดให้บริการได้เพียง หก เดือน จากเวียงจันทร์สู่หลวงพระบางในชั้นธุรกิจนะครับโดยเพราะไม่มีทางเลือกมากนัก เพราะแม้จะยังไม่มีการขายตั๋วออนไลน์ และเปิดจองล่วงหน้าเพียง สาม วันก่อนเดินทาง แต่ปรากฏว่าตั๋วเต็มเกือบทุกเที่ยวทุกที่นั่งเลยครับ สะท้อนถึงความนิยมในการเดินทางด้วยรถไฟอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในกลุ่มชาวต่างชาติ และกลุ่มชาวต่างชาติที่ผมว่านี้ เท่าที่สังเกตส่วนใหญ่ก็คือคนไทยนี่แหละครับ บนรถไฟลาวจีนชั้นธุรกิจมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งปลั๊กไฟ โต๊ะวางของหน้าที่นั่ง เบาะที่นั่งก็สามารถปรับนอนราบได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และการบริการเครื่องดื่มตลอดเส้นทางครับ ก็ทำให้การเดินทางระยะไกลมีความสะดวกสบายมากขึ้น ความสบายบนรถไฟว่าเพลิดเพลินแล้ว แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือวิวสองข้างทางนี่แหละครับ นั่งมาสองชั่วโมง การเดินทางก็สิ้นสุดลงที่สถานีหลวงพระบางครับ เนื่องจากปัจจุบันจีนยังไม่เปิดพรมแดน แต่ในอนาคตอันใกล้ รถไฟขบวนนี้จะวิ่งตรงไปถึงนครคุนหมิง เมืองใหญ่สุดของมณฑลยูนนานประเทศจีน ที่มีประชากรกว่า หก ล้านคน และเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ ที่น่าสนใจก็คือ เราจะสามารถเดินทางจากเวียงจันทร์ไปถึงคุนหมิงได้ภายในวันเดียวครับ รถไฟ อี เอ็ม ยู ลาวจีน ก่อนหน้านี้เคยมีข้อวิจารณ์ถึงความคุ้มค่า แต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านี่อาจจะเป็นความสำเร็จของประเทศลาว ในการเปลี่ยนจากประเทศแลนด์ล็อก ไม่มีทางออกสู่ทะเล เป็นแลนด์ลิงก์ที่สามารถเชื่อมต่อกับหลายประเทศได้อย่างสะดวก ทั้งการขนส่งคนและขนส่งสินค้าครับ